สวัสดีครับ วันนี้ผมมา Review หนังสือใหม่ของสยามอินเตอร์คอมิกอันนี้เป็น LC ใหม่อีกแล้วนะครับ ราคาเล่มละ 95 บาท เรื่องเกิดใหม่เป็นท่านลอร์ดมาบุกเบิกดินแดนอย่างเลิศล้ำนะครับ จริงๆ ชื่อมันโคตรยาวเลยก็ขอพูดแค่นี้แล้วกันว่าเกิดใหม่มาเป็นท่านลอร์ดแล้วกัน โอเค ก็นี่โหดูลายเส้นแบบน่ารักจริงๆ ผมว่าลายเส้นนี้มันก็แบบคล้ายๆกับหลายๆเรื่องนะ ถ้าแบบคนเคยอ่านมานะ แต่ผมว่าเรื่องนี้โดยรวมคือเนื้อเรื่องดีมากๆเลยโอเคก็ดูปกนะครับโหยก็แบบเห็นแล้วก็แบบสดใสสดใส นี่เดี๋ยวมาดูรูปเล่มกันดีกว่าโอ้ยรูปเล่มก็ทำมาดีมากๆเลยนะโอ้นี่ก็จริงๆผมชอบนะรูปแบบของสยามอินเตอร์คอมิกเนี่ยจริงๆเนี่ยราคาเล่มละ95 บาทหรือจริงๆส่วนใหญ่เป็น90 บาทเนาะอันนี้เป็น95 บาทก็ปกติเนี่ยถ้าแบบ rate ราคา90เนี่ยเขาจะเข้ารูปเล่มดีมากๆเลยการเข้าเล่มอ่ะ ก็แบบการเข้าเล่มค่อนข้างจะคมมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกนิดนึงว่าอันนี้ก็สปอนเซอร์เข้านะครับจริงๆหนังสือสั่งไปแล้วยังไม่ได้อันนี้เขามาถึงก่อนเราก็เลยทำการแกะอ่านก่อนเรียบร้อยโอเคก็เดี๋ยวมาดูปกในดีกว่าครับปกในก็ต้องบอกเลยว่าโอ้ทำมาดีนะก็ข้างในก็จะเป็นรูปแบบเป็น character นะครับนี่พระเอกของเรานะครับพระเอกของเราก็เกิดใหม่อีกแล้วเนี่ยเกิดใหม่ต่างโลกอีกแล้ว นี่ก็เป็นน้องที่เข้ามาอยู่กับพระเอกครับเดี๋ยวเรามาดูลายเส้นข้างในกันดีกว่าลายเส้นข้างในก็เปิดมาโอ้เป็นหน้าสีเลย นี่โดยรวม ดีมากๆเลยนะก็เนื้อหานะครับก็เกี่ยวกับตัวพระเอกของเรานะครับเมื่อในชาติที่แล้วนะเขาเกิดมาเป็นพนักงานบริษัทต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่เขาเรียกว่าอะไรบริษัทดำๆแล้วไงไม่ได้เทาเนาะก็คือแบบสวัสดิการห่วยแตกทำงานหนัก OT ไม่มีมีแต่โอฟรีอะไรเงี้ยแล้วพออยู่ดีๆเขารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเฮ้ยเขาได้มาเกิดใหม่ก็เหมือนประมาณว่าพอได้เกิดใหม่เนี่ยตอนแรกเขายังจำไม่ได้นะอยู่ดีๆเหมือนแบบความทรงจำก็เฮ้ย ฉันเคยเกิดมาเป็นมนุษย์เงินเดือนบริษัท ค่อนข้างนี่แบบมืดมนมืดมนเอารัดเอาเปรียบพนักงานนี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆก็ เขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับพออยู่ดีๆก็เกิดปัญหาคือมี monster มาบุกเมืองเขาแล้วก็ทำให้พ่อแม่ของเขาอะตายพอพ่อแม่ของเขาตายปุ๊บก็กลายเป็นว่าเขาเนี่ยก็เป็นคนเดียวที่เหลือรอดในเมืองนะครับเพราะว่าประชากรได้หนีเขาไปหมดแล้วเขาก็เลยกลายเป็นท่านลอร์ดเลยด้วยความที่กฎหมายของประเทศของเขาคือเขาไม่สามารถไปดินแดนอื่นได้ถ้าไปเดี๋ยวโดนหาว่าเป็นกบฏเขาก็เลยต้องมาอยู่ เมืองต้องมาบริหารเมืองแทนคุณพ่อคุณแม่นะครับก็เหมือนหลายๆเรื่องที่แบบโอ้ต้องมาบูรณะเมืองแต่อันนี้เริ่มต้นคือศูนย์เลยมีแค่เงินทุนนิดหน่อยแล้วก็ต้องหาประชากรเข้ามาอยู่ในเมืองนี้นะแล้วด้วยความที่เขาเคยแบบ ชีวิตของเขานะครับก็เคยเหมือนที่ผมเล่ามาว่าชีวิตในโลกที่แล้วของเขาเนี่ยแบบโอ้ค่อนข้างจะมืดมนมืดมัวเลยนะเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไอ้นี่ดีกว่าเราต้องหาคนมาอยู่ในเมืองของเราอย่างแรกเลยเราก็ต้องจ้างคนมาอยู่ในเมืองของเราโดยการให้สวัสดิการโอ้โห บอกเลยว่าเริ่มต้นมาหลายๆคนพอเห็นได้ยินสวัสดิการนี้ปุ๊บทุกคนตกใจเลยว่าไอ้นี่แม่งหลอกเราแน่นอนเลยนี่ก็ ให้ดูแล้วกันนะเนี่ยสวัสดิการเขาบอกเลยนี่รับสมัครพลเมืองนะครับ ทำงานในเมืองนะครับนี่หยุด2วันต่อสัปดาห์นะเวลางาน8โมงถึง5โมงนี่มันพนักสมัครประชากรหรือสมัคร พนักงานบริษัทเนี่ยมีเวลาพักกลางวันให้ด้วย1ชั่วโมงนะครับนี่ไม่มีการทำงานล่วงเวลาได้เงินเดือนด้วยมีเงินเดือนด้วยนะโอ้โหสุดยอดเลยมีโบนัสด้วยนะโบนัสปีละ2ครั้งเลยนะปรับเงินขึ้นเงินเดือนขึ้นปีละครั้งด้วยนี่มันไม่น่าจะแบบหาคนเข้ามาเป็นประชากรในเมืองแล้วนี่มันหาคนมาทำงานในเมืองหรือเปล่า มันอารมณ์แบบ มันน่าอารมณ์เหมือนประมาณว่าเอ้ยเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วก็แบบอยากจะมาสร้างเมืองโดยการใช้หลักการการสร้างบริษัทอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่ ต้องบอกเลยว่ามันมีความเป็น comedy ค่อนข้างจะสูงก็คือตอนแรกมาปุ๊บก็มีนักผจญภัยระดับ rank S นะครับเข้ามาอยู่ในเมืองของเขานี่ไงน้องผมสีแดงนี่ ก็เข้ามาอยู่ในเมืองปุ๊บก็พอพูดเรื่องสวัสดิการเลยโหน้องบอกเฮ้ยมันจริงเหรอวะเนี่ยแล้วพระเอกก็เลยบอกปมว่าเฮ้ย ฉันเข้าใจว่าถ้าฉันไม่ทำเงี้ยมันแบบมันเป็นการเอาเปรียบไปซึ่ง ตัวผู้หญิงเลยบอกโอ้โหมันดีมากเลยมันดีมากเลยงั้นฉันอยู่ดีกว่าแล้วก็ท้ายสุดก็มีคนทยอยเข้ามาในเมืองนี้โอ้โหตอนนี้มีแค่เล่มหนึ่งเลยบอกว่าเล่มหนึ่งอ่านปุ๊บผมโคตรชอบเลยเนี่ยก็อันนี้ต้องบอกเลยว่าสปอนเซอร์ให้มาก็จริงนะครับแต่เล่ม2มาอุดหนุนแน่นอนเพราะว่า เนื้อเรื่องโคตรสนุกเลยจะบอกว่าโอ้มัน slow life ไหมผมว่ามันไม่ slow life นะเพราะว่าพอจบเล่มหนึ่งปุ๊บโอ้โหบอกเลยว่า พระเอกเพิ่งสร้างเมืองนะครับประชากรเพิ่งเริ่มเข้ามาประมาณ10กว่าคนอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มมีเงาร้ายกำลังเข้ามาในเมืองโอ้โหเล่ม2บอกเลยว่าถ้าเล่ม2มาเข้มข้นแน่นอนผมว่า ถ้ามาทรงนี้นะไอ้เงาลางร้ายเนี่ยถ้ามาทรงนี้ผมมั่นใจว่าในอนาคตคือแม่งมาปุ๊บแม่งตลกโปกฮาแน่นอนเรื่องนี้สนุกสนานแน่นอนถ้าใครชอบแนว comedy เบาสมองอ่านแล้วรู้สึกอารมณ์ดีนะครับ ผมแนะนำอีกหนึ่งเรื่องนะครับของสยามอินเตอร์คอมิกถ้าชอบก็ สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่เว็บสยามอินเตอร์ช็อปนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกมากๆเลยเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าติดตามช่องทางผ่าน Facebook ก็ฝากกดแชร์ด้วยอย่าลืมนะครับถ้าคุณชอบมังงะพวกเราคือพวกเดียวกันเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ